ค่ะ มาพบกับ Krusi ในชุดเฉลยภาษาอังกฤษกันนะคะ มาดูแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบ นะคะ ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่รูปภาพกับคำศัพท์ให้ถูกต้อง เอาเรามาดูพร้อมกันเลยนะคะคำที่หนึ่งค่ะ P A N pan pan อะไรคะ pan กระทะ ต่อไปคำที่สองค่ะ F A N fan fan อะไรคะ แฟนพัดลม เด็กๆดูตามเลยนะคะ ต่อไป V A N van อะไรคะ แวนรถตู้นะคะ สุดท้าย C A N can ค่ะ แคนกระป๋อง ถูกต้องนะคะ เก่งมากเลย ไปหน้าที่ สิบเอ็ด นะคะ ให้นักเรียนเติมพยัญชนะลงในช่องว่างให้เป็นคำศัพท์ที่สมบูรณ์ ไปดูภาพที่หนึ่งค่ะ ภาพผู้ชายนะคะ อะไรนะ หายไปตัวอะไรคะ ตัวอักษร M M A N man คนผู้ชาย ต่อไปภาพที่สองค่ะ ภาพกระป๋องอะไรคะ C A N เติมตัว C นะคะ ต่อไปภาพพัดลมค่ะ พัดลมนี้หายไปทั้งสามตัวเลยคำศัพท์ มีตัวอะไรหายไปบ้างคะ เรามาดูกัน F A N fan พัดลมนะคะต่อไปภาพกระทะนะคะ กระทะหายไปสามตัวเหมือนกันเลยเรามาดูซิ โอ้ P A N pan กระทะสุดท้ายค่ะ V A N van รถตู้เด็กๆเก่งมากเลยคุณครูเชื่อว่าเด็กๆทำได้ทุกคนและถูกต้องทุกคนนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปต่อไปนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบาย